สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่แปลงข้าวญี่ปุ่นตอ2สายพันธุ์โคชิฮิคารินะครับซึ่งเราเกี่ยวไปเมื่อวันที่ 5 เดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนตุลาคมเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่ 28 พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นนับได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก 1 เดือนกับอีก ใช่ไหมวันนี้วันที่23 พฤศจิกายน 1 เดือนกับอีก 18 วันนะครับก็ข้าวแตกขึ้นมาใหม่นะครับเราทำการเกี่ยวเสร็จปุ๊บเราใช้เครื่องตัดหญ้าตัดปั๊บนะครับผมตัดตอให้เหลือตอความสูงประมาณ15 เซนแล้วเราก็ใช้น้ำหมักปลาบำรุงนะครับแล้วข้าวก็แตกขึ้นมานี่1 เดือนกับอีก เท่าไหร่18 วันเนาะ นี่มาดูนะครับมาดูใกล้ๆนะมาดูใกล้ๆว่าข้าวเป็นอย่างไร นี่เอาก้อนนี้ก็ได้นะครับนี่ ข้าวตอ2เนาะไม่ได้ไถ ไม่ได้ดำไม่ได้ ทำอะไรใหม่เลยนะครับก็แค่ตัดแล้วก็ใส่น้ำหมักปลาตอนนี้เริ่มออกรวงนะครับเริ่มออกรวงมารวงข้าวก็ ค่อนข้างที่จะสั้นกว่าเดิมเยอะนะครับผมความสูงของต้นข้าวก็อยู่ที่ประมาณสัก70 เซนนะครับความสูงของข้าวแล้วรวงข้าวก็ เล็กๆนะครับผมรวงข้าวเล็กๆแต่ต้นข้าวนะครับผมมีจำนวนเยอะขึ้นนะครับต่อกอเยอะขึ้นจากกอละ60ต้นเพิ่มเป็นกอละ100กว่าต้นนะครับผมแต่ ขนาดของต้นก็เล็กลงนะครับเล็กลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับทีนี้เราก็จะมาดูว่า มันจะได้เก็บเกี่ยวตอนไหนนะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่ได้เก็บเกี่ยว เนาะแล้วก็ดูความสมบูรณ์ของมงของเม็ดเนี่ย ผมว่าสู้ชุดแรกไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าเม็ดก็ยังเต็มอยู่นะครับยังเต็มยังอ้วนอยู่ แต่ว่าจำนวนต่อรวงต่อเม็ดนี่น้อยลงมาดูไอ้ถ่ายดู ใกล้ๆนี่ไหมเข้ามา นี่เขาอยากเห็นเม็ดนะครับเข้ามาดูเม็ดใกล้ๆนี่อันนี้คือรวง อันนี้คือรวงข้าวนะครับ รวงข้าวอันนี้คือกอนะครับหนึ่งกอก็ นี่เวลาเรารวบเกี่ยวก็โอเคอยู่นะครับผมก็ใช้วิธีการบำรุงดูแลรักษาโดย รักษาระดับน้ำนะครับไม่ให้หญ้าขึ้นแล้วก็ใช้น้ำหมักปลาบำรุงอาทิตย์ละ5 ลิตรนะครับแค่นั้นพอ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแปลงนี้ก็ปล่อยให้มันโตไปเห็นไหมว่าข้าวก็ขึ้นเต็มเลยนะครับขึ้นเต็มขึ้นเสมอขึ้นสวยเลย อันนี้ก็คือ นาข้าวญี่ปุ่น ตอ2นะครับทดลองดูนะครับเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงหรอกเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำนะครับ ตัวนี้เราไม่เคยทำเลยเนื่องจากว่า เราทำนาแล้วเนี่ยเราเห็นว่ามันแตกขึ้นมาใหม่เราก็เลยลองบำรุงดูหน่อยนะครับก็เลยเกิดเป็นไอเดียเกิดเป็นแนวความคิดแนวการ ทดลองนะครับเกิดขึ้นนะครับข้าวตอ2ก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนี่ นี่เดี๋ยวผมมายืนให้ดู นี่ อันนี้คือความสูงนะครับผมก็สูงอยู่ที่ประมาณขาอ่อนนะครับของผม ประมาณนี้นะครับข้าวก็ผมถือว่าแข็งแรงนะครับสำหรับผมนะถือว่าข้าวแข็งแรงดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าข้าวเนี่ย เรา เหมือนข้าวนาดำเลยนะครับเหมือนข้าวนาดำโรคแมลงไม่ค่อยเจอนะ ก็ฝากนะครับผมส่วนใครอยากรู้ว่าผลผลิตเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวกดติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับในช่อง YouTube Channel ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับส่วนใครอยากได้พันธุ์ข้าวนะครับผมข้าวอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นนะครับที่เข้าไปทำซูชิ ชื่อสายพันธุ์โคชิฮิคารินะครับผมเรามีนะครับผมแบ่งปันกันอยู่นะครับสามารถทักไปซื้อได้ที่ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับก็เข้าไปที่ Facebook ว่าพิมพ์ว่าไทบ้านฟาร์มเมอร์หรือ search ใน Google ก็ได้ไทบ้านฟาร์มเมอร์หรือหาใน YouTube ก็ได้ไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับแล้วก็โทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ 096-848-3468 นะครับก็สั่งจองสั่งซื้อมาได้นะครับก็เอาไปปลูกได้ทั้งปีนะครับข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าวไม่ไวแสงก็ปลูกถึงเวลา130วันก็ออกให้เก็บเกี่ยวสวยงามมากนะครับนี่ขนาดตอ2นะ นี่ขนาดตอ2ตอแรกเนี่ย1ไร่ได้800กว่ากิโลนะครับนกกินไปเยอะเหมือนกันเนาะ ก็ น่าทดลองนะครับใครอยากปลูกก็เชิญนะครับผมทดลองสักคนละไร่2ไร่นะครับผม1ไร่ก็ใช้เมล็ดพันธุ์แค่4กิโลเองนะครับก็ฝากไว้นะครับเป็นข้อมูลเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ